เอาละครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมเนม MNJTV นะครับใครที่ตังหงิดตังหงิดใจในการเปิดคลิปของผมเนี่ยขออภัยด้วยนะครับก็เปิดอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วทุกคนครับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาทำคลิปแกล้งพี่บอยและก็พี่จุ๊บจิ๊บเว้ยจริงๆแล้วอ่ะคลิปเนี้ยผมจะคิดแค่ว่าจะแกล้งพี่บอยเฉยๆแต่ว่าพี่จุ๊บจิ๊บไปด้วยก็คือรับผลพลายไปด้วยนะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้นัดนะครับไปเที่ยวลงเรือกับพี่บอยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะแกล้งพี่บอยเว้ยแล้วบอกว่าไม่ไปแล้วเออก็ตอนนี้นะครับคนที่ไปเนี่ยก็จะมีดีมีพันทีมีอุ๋มอิ๋มนะครับแล้วก็หลายๆคนในครอบครัวหัวฟ้าแต่ว่าพี่เสือเนี่ยไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าพี่เสือเนี่ยไปทำงานที่สุรินทร์นะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งพี่บอยเว้ยว่าผมมายกเลิกผมไม่ไปแล้วผมว่านะเขาต้องโกรธมากๆเลยเว้ยเพราะว่าไอ้เจ้าตั๋วเรือเนี่ยมันจองยากมากๆเว้ยคือจองอันนี้คือเราจองกันมาประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้แล้วเพราะว่าอาทิตย์แรกที่เราตั้งใจจะไปกันคือได้ที่นั่งที่ไม่ดีก็เลยเลือกที่จะไม่ไปแล้วก็ต้องจองใหม่อีกนะครับและดูซิว่าถ้าวันนี้ผม cancel เนี่ย พี่บอยจะรู้สึกยังไงนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแชทนะครับนี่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 ผมบอกกับพี่บอยว่านี่พี่เสือพี่มาบอกว่าเห็นไหมพี่เสือเขาไม่ได้ไปพี่เสือบอกว่าเที่ยวให้สนุกนะครับทุกคนเออ ผมก็เลยบอกว่าขอโทษนะพี่ผมไม่ไปแล้วนะครับ พี่บอยบอกเฮ้ยจองแล้วถ้าไม่มาไม่ได้นะทำไมน้องเป็นคนแบบนี้ <laughs> แล้วก็แท็กพี่นันก็คือแฟนของพี่บอยนะครับแล้วบอกว่าทำไมน้องชายทำกับพี่กันแบบนี้ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าผมง่วงนอน ไม่ไหวอะพี่ <laughs> เออพี่นันกับพี่บอยเขาจะรู้เว้ยว่าผมเป็นคนขี้เซามากๆเว้ยก็คือผมง่วงนอนแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคือผมไม่ได้ง่วงเว้ยทุกคนอ่าเขาบอกเฮ้ยไม่ได้ไอทีมไอทีมเนี่ยไอเนี้ยไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องแต่คือมาด้วยคือเหมือนมันรู้ใจผมอะมันบอกว่ามันรู้งานอะมันก็เลยช่วยปั่นด้วยนะครับผมพี่เนมก็เลยบอกว่าขี้เกียจอาบน้ำเดี๋ยวไว้รอบหน้าไอทีมบอกว่าผมเพิ่งตื่นงั้นไม่ไปละถ้าเนมไม่ไป <laughs> อันเนี้ยมันแกล้งเว้ยผมก็เลยพิมพ์ว่าเฮ้ยไปเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจกูหรอก <laughs> คืออันนี้ก็ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันรู้ใจผมจริงหรือเปล่า <laughs> คืองอนกันมากไอ้ดีมก็รู้งานก็ทำงานกันแบบมืออาชีพจริงๆนะไอ้ดีมก็มาบอกผมไม่ไปละถ้าพี่ไม่ไป <laughs> พี่เสือเนี่ยเขาก็มาบอกว่าจะกระทืบผมเว้ยก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วนะลุงนี่แล้วพี่บอยก็ส่งคลิปมา
ยังไงพี่ก็ต้องมานะถึงน้องจะเป็นคนอย่างนี้พี่จองบัตรมาแล้วสิบกว่าที่ น้องทำอย่างนี้กับพี่พี่โคตรเสียใจ ขอลาออกจากแก๊งหัวฟ้า ถึงไม่ได้อยู่ก็ไม่อยากอยู่แล้วด้วย
แล้วเหมือนพี่เสือเขารู้เขาพิมพ์มาหาผมบอกว่าเนมแกล้งเหรอให้รีบไปบอกพี่บอยเพราะว่าสถานที่ที่พี่บอยอยู่กับสถานที่ที่เราจะไปลงเรือมันไกลกันเขากลัวเสียงานเว้ยผมก็เลยบอกพี่เสือไปว่า <laughs> ผมแกล้งพี่บอยเออโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็จะบุกไปเซอร์ไพรส์พี่บอยนะครับว่าผมเนี่ยไปนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือพี่จุ๊บจิ๊บไปด้วย งั้นโดนคู่มัดรวมกันเลยละกันโอเคเดี๋ยวไปลงเรือเลยครับเดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ช่อง MNJTV เนี่ยผมเนี่ยจะกลับมา stream แล้วนะครับผม stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่บางวันอาจจะแถมวันศุกร์ให้ด้วยเวลาเนี่ยก็ประมาณหัวค่ำนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะรู้เวลาแน่ชัดนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะ stream กี่โมงก็เพียงแค่สมัครสมาชิก VIP ประจำช่องและก็เข้าถึงโพสต์ลับที่ผมเนี่ยชอบโพสต์บอก spoil คนดูที่เป็น VIP ประจำช่องที่กดสมัครสมาชิกนะครับผมก็จะได้เข้าถึงโพสต์ลับแล้วก็รูปลับที่ผมชอบโพสต์คุยกับ เอฟ ซี รหัสห้องหรืออะไรพวกนี้ที่ชอบมาจอยกันเล่นกันนะครับผมแล้วก็ยังจะสามารถรู้เวลาได้ด้วยว่าอาทิตย์นี้หรือเดือนนี้เนี่ยผมจะ stream วันไหนบ้างและจะ stream เวลากี่โมงนะครับผมและแถมคนที่สมัครสมาชิกนะครับก็ยังจะได้รับสติกเกอร์ตามหลังชื่อนะครับผมไอ้เจ้าสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยผมก็ออกแบบมาเองเลยนะครับผมก็จะไม่ได้เป็นแค่แบบเป็นกลมๆเป็นเลื่อนเลเวลธรรมดาปกติแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปตัวการ์ตูนขึ้นมาเลยเออจะ up level โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือนเลยนะครับที่สมัครนะและก็ยังไม่พอนะครับผมแถมสติกเกอร์ให้เอาไปใช้ฟรีเวลาผม stream หรือเอาไว้คอมเมนต์เวลาผมลงคลิปได้เลยแต่ยังไม่หมดครับผมยังจะแถมชื่อของคนที่สมัครสมาชิกให้เป็น Exclusive คือเป็นสีเขียวคือเด่นชัดมากๆนะครับไม่เหมือนกับคนที่ไม่ได้สมัครนะครับผมก็อย่าลืมสมัครกันมาด้วยนะครับผมวันนี้ไปรับชมคลิปได้เลย สมัครกันมาเยอะๆนะจ๊ะไอ้เจ้าซูบู โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยพวกเราก็เดินทางมาถึงไอคอนสยามนะครับที่ที่นัดกับพี่บอยไว้นะดูสิว่าพี่บอยเนี่ยจะพูดยังไงกับผมนะครับแต่ว่าวันนี้พี่เนมกับพี่กี้นี่แต่งตัวคู่กันอาเทเปล่าอืม
สีคล้ายกัน เอ้ยไม่คล้ายสีเดียวกัน
ใช่ไหมใส่แต่สีฟ้าแล้วอยากใส่สีแดงบ้าง <laughs> โอเคไปดูพี่บอยกัน โอเคครับทุกคนครับก่อนที่จะเข้าไปหาพี่บอยเว้ยผมเจอพวกดีเมอร์แล้วก็อุ๋มอิ่มนะครับผม ผมจะสะกดรอยตามมันไปนะครับ อิ่มถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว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  แล้วแล้วมันดึงกางเกงนึกว่าใครแกล้งวะ
แต่พี่บอยยังไม่รู้นะว่าพี่จะมาโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเซอร์ไพรส์พี่บอยกันเดี๋ยวผมจะให้พวกเองอ่ะเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวพี่อ่ะเข้าตามไปทีหลัง
แล้วก็บอกว่าพี่เนมไม่มาอะไรอย่างงี้ปะ
ไอ้เขาเราอยู่ไหนอ่ะ ใช่ใช่บอกบอกพี่ว่าพี่ไม่มา เดินไปก่อนเดินไปก่อน ผมตื่นเต้นว่ะเพราะว่าพี่บอยอ่ะเหมือนก็จะโกรธผมด้วยนะระหว่างที่ผมขับรถมาเขาส่งข้อความมาไม่ไหวเลยอ่ะรัดอะไรเลยแต่มันจองยากจริงครับไม่แปลกที่เขาจะโกรธไปเข้าไปดู แกถ้าพี่บอยด่าเราทำไงอ่ะ
ก็ยอมรับชะตากรรม
<laughs> ผมบอกเลยว่าจะไปเที่ยวกับครอบครัวหัวฟ้าต้องโดนแกล้งแล้วผมว่าราชาแห่งการแกล้งแห่งครอบครัวหัวฟ้าด้วย ก็ต้องจัดซะหน่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเที่ยวไม่สนุกเดี๋ยวเราแกล้งพี่บอยเสร็จแล้วเราจะพาทุกคนไปล่องเรือด้วยนะครับผมเจอกัน ทุกคนครับคือตอนแรกอะผมอะกำลังจะมาเข้าห้องน้ำนี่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 ผมจะมาเข้าห้องน้ำนี้ดันเจอ <laughs> ไอ้สองหน่อนี้ดู โลกโคตรกลมเดี๋ยวเดี๋ยวแกค่อยเข้าห้องน้ำนะเขาไปจ้าเอ๋พี่บอยกัน
ต้องเลย หลอกกันเป็นขบวนเลย
เอามีการตัดพี่ตัดน้องกับผมด้วย
แล้วไม่ตีว่า เอฟ ซี เขาเยอะเนี่ยกระทืบแม่งข้างบ้านเลยคอยดูนะคุณรู้ไหมว่าการจองเรือแต่ละรอบเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนแล้วก็เราได้
เฮ้ย
วี ไอ พี อ่ะมันจองยากมากเลยนะ
แล้วเรานัดกันนานมาก
เออ
อ๋อ เฮ้ย เหนื่อยก็จะกระเดี่ยวเลยโอเคคือว่าพี่ไม่โกรธผมแล้วนะ
ทีมงอน คือก็งอนนิดนึงนะ
ให้ผมทำอะไรไถ่โทษอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะนะ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปแกล้งพี่อีกคลิปหนึ่งเพื่อเป็นการไถ่โทษ
โอ้โหดีมากเอาอย่างนี้เราฝากติดตามช่องพี่บอยก่อนแล้วกันช่วยไปสับกระไทยสับกระดิ่งนะฮะติดตามให้เยอะหน่อยนะเพราะว่าอยู่กับน้องเนมหัวฟ้านะฮะทำจุกหัวฟ้าทำจุกฟ้าก็ได้
โอเคตอนนี้พี่นันแล้วก็พี่บอยเนี่ยก็ไม่ได้โกรธพี่เนมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ
เดี๋ยวเราเราเราขึ้นเรือไททานิกครับคุณแม่คุณแม่ชอบนั่งเรือเปล่า
เดี๋ยวผมยืนกับพี่แบบนี้เลยนี่
นะ เออตื้อดื้อดื้อ
แบบไหนคะ
ไอ้เดี๋ยวผมก็ยืนกับพี่บอยก็ได้เนี่ย
ดื้อดื้อดื้อ
ทำไมพี่พี่พี่ดูฟินผิดปกติวะพี่
ดื้อดื้อดื้อคุณแม่เป็นไงบ้างคุณแม่ต้องถามก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ใกล้คลอดแล้วเนี่ย
คุณแม่คุณแม่เมาเรือ
โอ้ลูกถีบน่าดูเลยถีบหูด้วย วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จุ๊บจิ๊บของเรานะทำให้เรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็ได้ตั๋วแบบ
ก็
วี ไอ พี และราคาถูกมาก
ก็เท่ากับว่าผมได้แกล้งพี่จุ๊บจิ๊บไปด้วยพี่พี่จุ๊บจิ๊บรู้ไหมเนี่ยว่าผมจะไม่มาเนี่ย
ไม่รู้ยังไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเขาเด็ก
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปขึ้นเรือเนี่ยผมจะได้เจอพี่จุ๊บจิ๊บอีกนะครับผมก็แบบเจอตลกอะไรเงี้ยก็แบบก็ต้องแกล้งตลกเขาหน่อยต่อไปเดี๋ยวผมไปพาไปดูน้ำพุนะครับแล้วก็พาไปขึ้นเรือนะครับผม เจอกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราเจอพี่จุ๊บจิ๊บอยู่ตรงนู้นนะครับผม
พี่จุ๊บจิ๊บนั่งหน่อยมากเลยดูดิรู้ดูว่าเราไม่มา
ได้
เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เขาขึ้นเรือเรือ
เออ
กันแล้วเดี๋ยวโดน
โอ้โห โดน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 
นี่นี่ฟาดปากมาทีแล้วต่อยอีกที
แค่บอกไม่มาแค่นี้เองนะฟาดปากกันแล้วนะ
โอ้ยใจหายใจคว่ำรู้ไม่มา
ไหน
มาโอ้พี่ผมแกล้งพี่บอยไงแต่ว่ามาลามมาโดนพี่ด้วย
เนี่ย พี่ พี่
สวัสดีด้วยนะครับ
แต่พี่
สวัสดีนะครับ
มีมีช่องไหม
จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มฝากด้วยกับ
อ่า
เอ็น เอ็ม เจ นะครับ
มีเพลงด้วยเพลงขอวอนลองไป
ใช่ครับ ขอวอน
ขอวอน
ฟังดู
ใช่ขอวอนให้ลบออกจาก
ขอวอน
YouTube เถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมีเพลงขอพรสักข้อ
กำลังจะปล่อยหรือว่าปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยเป็นไลลิกอยากจะ
เออเออ
อ๋อ
มีพรสักข้อเพื่อขอให้เธอไม่ไป สุดท้ายเธอก็ไปอยู่ดี
เธอไป
แต่ตอนนี้เรือกำลังจะไป
เออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณ
อ่าจะทำอะไรบ้าง
พี่จุ๊บจิ๊บด้วยนะฮะวันนี้เราได้บัตรแบบ
ครับ
วี ไอ พี มานะฮะแล้วก็บอกตรงๆว่า
เราเหมา
ราคาไม่แพง
หน้าเรือเลย
เออไปงั้นไปเลย
ใช่ครับแล้วให้ให้เนมยืนเป็นไททานิกงี้
ไอ้ยา
อ่า
ยืนกับพี่เลย
จับหัวนมพี่จุ๊บจิ๊บเอา
อ่า อ้ายตายแล้ว
โอเคครับก็ยังไงเดี๋ยวก็ขอบคุณ
จะบ้า
ไป let's go รีบไปกันหน่อย
พี่จุ๊บจิ๊บด้วยนะครับผม
ไปดูบรรยากาศ
ไปดูบรรยากาศบนเรือกัน
ไปไปไป
แกมันจะเหมือนไอเนี่ยป่ะเรือที่เรานั่งแจวพายกันจวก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 
ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
<laughs> ก็เป็นตลกจะเป็นอะไรก็โดนพี่เนมแกล้งหมดอ่ะอืมก็ราชาแห่งการแกล้งนะ
ค่ะเชิญค่ะ สาวไม่ได้ไง
ไม่น่ารีบมีแฟนเลย
เห็นสาวๆไม่ได้ไง
แต่ว่าไม่เป็นไรครับมีแฟนแล้วรักแฟนมากๆไปเดี๋ยววันนี้เขาจะพาแกไปดินเนอร์แกไม่ต้องเดินไปตักอาหารอะไรเลยเขาตักให้
จริงเหรอ
อ่าแต่
ไม่เอาเดี๋ยวเขาไปดีกว่าเขาอยากไปเลือก
แกก็กลิ้งตกเรือพอดี
ไม่ตกเรือใหญ่ สวัสดีค่ะ
ก่อนขึ้นเรือเขาจะมีแอลกอฮอล์ให้นะครับผม แสบผมเป็นแผลมา ไม่เคยขึ้นเรือเลยอะครับเออเรือสวยจังเลย สวยจังเลย โอเคเดี๋ยวผมให้พี่กี้เดินไปที่โต๊ะ ทุกคนดูคุณแม่ดิคุณแม่นี่แบบ
แม่เดินผิวมาก
มีส้มตำเปล่า
เอาอะไร
ใครก็ได้สองคนเนี่ย
เราเดี๋ยวเรามาร้องตรงนี้เลย เรามาร้องยังคอยตรงนี้เลย
ไอ้ตรงนี้นะ
ตรงนี้เลย
โอ้แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้น้องลา ทุกคนครับอยู่บ้านกินแต่ลาบหมูสับอะไรเงี้ยแต่มาม่าดูในนี้ดิ
เหมือนคอนเสิร์ตใช่ไหม
ร้องเพลงยังคอยเพลงฝรั่งฟังไม่เป็นนะฟังเป็นแต่จีหอยอ่ะเวลาเขาสมมติว่าอนาคตเนี่ยเขาทำเพลงดังมากๆแล้วเขาเป็นนักร้องอ่ะเท่ไหม เท่ปะ
เท่ค่ะ เข้า
สักพักกูขัดขาเมียกูตกกระไดเองนี้
มีมาป่ะ
อันนี้ไม่ได้มามาเที่ยวนะมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
แต่แต่งตัวอย่างนี้เหมือนอยู่นะ
เดี๋ยวเราขอตัวตักอาหารเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเนี่ยเลือกอะไรมากินบ้างนะครับผม อันนี้ชิงช้าสวรรค์
อ่ะฮะ
แต่ตอนนี้เขาอยู่บนสวรรค์
หวานหน้าหวาน
จำคำคนอื่นมาได้ไงอ่ะ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยเหมือนอยู่ประเทศเนี่ยไอ้แจ็คสเปโร่อยู่อังกฤษ
ตอนนี้มีเหตุการณ์ที่เขาประกาศนะครับให้ลูกค้าเนี่ยนั่งลงประจำที่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใต้สะพาน
นี่ครับดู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  ดูดู ดูหนูดูดิ
โอ้โห โอ้ยจะชนแล้ว
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่สะพานต่อไปเป็นสะพานพุทธเตี้ยกว่าเมื่อกี้
คนแต่ดูนะผมว่าจะกระโดดแตะถึงก็ได้นะทุกคน
เลยมีสะพานพุทธ
โอ้แต่นิดเดียวเอง
ชั้นสองอ่ะติดแน่
สะพานพุทธติดสะพานพุทธเลยฮะตอนนี้ติดสะพานพุทธเลยฮะ
โอ้ พระเจ้า
ไม่เอามือแตะป่ะเมื่อกี้แตะสะพานได้ป่ะ
สูงเกินพี่คุณแม่กินอะไรครับ
ไปดูผลไม้ค่ะ
ฮะ
จะไปดูผลไม้
แกจะกินไม่อิ่มอีกเหรอ
อิ่มแล้วแต่จะไปดูลังตาของหวาน
โอ้โห เขาถ่ายวิดีโอ อะไรแกอย่างอนอย่างอนอย่างอน พี่บอยเต้นหน่อยพี่บอย แล้วปลามันจะกัดเมียกูเนี่ย มาแล้วนารามาแล้วนารามาแล้วลูก เดี๋ยวกู entertain ลูกค้าเอง ทุกคนครับอันนี้สะพานนี้มันจะติดหัวมากเลยมือเอางี้ไหมเกาะแล้วก็ให้เรือมันผ่านไว้แล้วพูกเกาะไว้ เอ๊ะเดียเสียวหัวอยู่หายเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้น่าจะจบยังไงนะครับผมเพลินน่ะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร ไม่อันนี้ มันไม่ยอมโดนว่ะอ่ะไอทีม เฉยหน่อย เฮ้ย มันก็หนักไอ้เหี้ย เล่นเอา โอเคครับผมเอาเป็นว่านะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงก็ต้องขออภัยกับไมค์ในคลิปนี้ด้วยนะไมค์มันแตกมากๆเลยไงขอโทษด้วยนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครลืมชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย
เอาละครับผมจังหวะมันได้เลยนะ
ลักพาตัว
ได้ไหมเออ
ไอ้สัตว์ยังเบียกเลยกูไม่เล่น กูจะฟ้องเมียกู ไอ้เหี้ย